นี่คือการแกล้ง เอ๊ะ หรืออาจจะไม่ใช่การแกล้ง หนูว่ามันคือการแกล้ง จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะไม่แกล้งเมินอาอือกัน ไปเลยกันเลยไปรุ่นที่กระโปรงโดเดวิ่งเลย ก็อย่างที่บอกต้นคลิปเลยวันนี้เราจะมาเมินอาอือกัน แต่ ทุกคนต้องรู้ตารางคร่าวๆของอาอูก่อนว่าวันๆหนึ่งทำอะไรบ้างหนึ่ง อูต้องให้พี่หาข้าวให้ตอนเที่ยงและก็ตอนหกโมงเย็นสองพี่ต้องเตรียมของถ่ายงานให้อูทุกวันเป็นประจำสามพี่ต้องสรุปยอดไฮโยเจลลี่แล้วก็ HI-END ชาให้อูก่อนบ่ายโมงสี่เวลาอูเรียกให้ไปห้องทำงานต้องไปทันทีแต่คราวนี้ <laughs> อามีจะไม่เข้าไปทันทีหรอกเพราะว่าอามีจะไม่ทำสักอย่างเลยวันนี้ <laughs> ตั้งใจเลยดิ้ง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  การที่เราจะไปแกล้งเมื่ออาอูกันเรามาเริ่มลองทำด้วยสแน็คแจ็คกันดีกว่าสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบรสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมันลูกใจเลย
มาแกะแกะ โอ้
นี่
หอม
อืม
เอามีกินดู
อืม อืมอร่อยนะถั่วแบบเน้นๆมาก
อืม เฮ้ยตัวมันแน่นมาก
ใช่
และยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ซองสีน้ำเงิน
แล้วก็มีรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มและยังมีรสอื่นๆอีกมากมายและแจ็คไม่ว่ารสไหนๆอร่อยกรอบมันทุกรสเลยแน็กแจ็คขนมดีของคนดี ลูกลูกอย่าไปบอกป๊าป๊านะเดี๋ยวเดี๋ยวมามี่จะทำตามแผนที่หมามี่วางไว้นะลูกนะ
ได้เลยหนูจะไม่บอกหรอก
ให้ยังยุ่มยิบนะ
หนูไม่บอกแน่นอน
ให้ลูก
ปันปันจ๋า ใกล้เสร็จยังบอส ใกล้เสร็จไหมเรียกเดี๋ยวมาโคตรโหด
มันเหม็นปะ
เหม็นนิดนึงไข่
เหม็นไข่เหรอใกล้เสร็จใกล้เสร็จแล้ว
เหม็นไข่ น้ำวัน อาเมกินอะไรยัง กินยัง กินข้าวยัง จะกินอะไร น้ำวันกินข้าวยังหนูไม่ต้องกินแล้วหนูมันอ้วนมากเลย นี่ ฝั่งนี้หน่อยเว้ยเว้ยตื่นเต้น ตื่นเต้น เอาไปสงบสติอารมณ์หน่อย อะไรนะ อะไรกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ซิลเลอร์สลัดสั่งสลัด สั่งอะไรวะ
ไม่ จะเป็นอะไรเยอะไม่เป็นไร
กินอะไร
นี่ นั่งเล่นยะ จุกะ อืม
เอากะเพราไก่ทอดก็ได้มั้ง ร้านเดิมอ่ะ น้ำมะพร้าวมีไหม
ไม่มี
สั่งให้หน่อยสิ กะเพรา กะเพราไก่ทอดไข่ดาวน้ำมะพร้าวเพื่อนปูกินไหม
เอากะเพราหมูกรอบก็ได้ค่ะ
กะเพราหมูกรอบ
ป๊าป๊าหนูขอน้ำลำไย
น้ำลำไย
ใช่
จำได้ไหมเนี่ยทีนี้
ไม่รู้
จำได้ปะล่ะ
ฝนฝนจดให้หน่อย
มา
เอาทำไมไม่สั่งเลยล่ะง่ายกว่าอีก ทำไมต้องให้ฝน ทำไมสั่งให้หน่อย เฮ้ย สั่งให้หน่อย ก็ตีนะสั่งให้หน่อยสั่งกะเพราให้หน่อยอันนั้นหมูกรอบนี่ไก่ทอดแล้วก็น้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำน้ำลำไย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สั่งให้หน่อย หัวเราะเหรอ อันนี้แต่ทำ มึงถ่ายอะไรปะเนี่ยเฮ้ย
พี่ปูที่หนูให้หาได้ยังอ่ะ
ค่ะ ยังหาไม่เจอเลยค่ะแป๊บนึงพี่เมย์
เอกสาร ก็มาวันนี้นะ
อะไร ป๊าป๊า
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปไวเพราะไทม์แลป
อุจี
ป๊าป๊า
อะไร
ไม่ใช่
บอส
ไม่ป๊าป๊า
มันอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ก็เวลาคนเขา search หาอย่างนี้ไงมันก็จะได้ขึ้นไง
บอสบอส
ฮะ
มานี่หน่อยสิแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลย
ไอ้อยู่นั่นแหละไม่ต้องมา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวสิบวิเลย
ดีใจกันยา
ดูดู
อร่อย
ดูแฮชแท็กที่มันเขียนดู
ดีใจกันยา อะไรจะใส่ทำไม
ไม่ก็ไม่ได้ใส่อะไรก็เวลาคน
ยูใส่แท็กนี้ไปทำไมใน YouTube
ปาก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 มาไม่น่าเรียกมันเข้ามาเลย
ยูใส่ไปเนี่ย แบ่งเงินค่าด้วยสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่สิบเปอร์เซ็นต์มาซัน
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
ไปไปไปทำงานต่อไป
ส่งเงินมาให้ค่าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ ไม่จ่ายเถอะ
อาแม่ พี่ปู เรียกพี่เมย์หน่อย อาแม่ ข้าวมายัง
เอาตัวพื้นเนาะแล้วแต่ทาง
พี่ปูข้าวมายัง
นี่มัน
ยังไม่เห็นเลยค่ะ
แบบว่ามัน
พี่เมย์สั่งยังเนี่ย อาแม่ เฮ้ย เรียกสิลูก
มามี
ข้าวได้ยังเดินออกไปถามให้หน่อย
มามีข้าวที่ป๊าป๊าสั่งได้หรือยังคะ ป๊าป๊ามามีบอกว่ายัง
เอ้า มันสั่งยัง
มามีสั่งแล้วยัง
สั่ง
เพิ่งสั่งเมื่อกี้ค่ะ
เอ้า
ก็ไม่รู้
เอ้า คุณมันเรียกคนตีนนะเนี่ย ได้ยินเสียงป๊าป๊าพูดไหมว่าป๊าป๊าให้สั่งข้าว
เมื่อกี้หนูยังสั่งบอกแล้วบอกป๊าป๊าให้สั่งน้ำลำไยให้หนูด้วยเลย
เอาไปทำอะไรนะเดี๋ยวนี้เราไปทำอะไร
เขาจังจะได้กินข้าวเขาวะ
เอ้า เพิ่งสั่งเหรอ
ใช่ มันมีบอกเลยว่าเพิ่งสั่ง
เอาไปเลยก็ได้ สั่งอะไรนะ
ทักอย่างมันเป็นไร
หนูก็บอกหูมันนำกัน
กินข้าวยังหนูอ่ะ
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
เอาไม่กินอ่ะ
ไม่ก็อันนี้ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปหากิน
มันต้องบันเทิง เสร็จยังเนี่ยอันนั้นอ่ะพอแล้ว
เอ้ยเหลือใส่นะเหลือใส่หน้าปกตรงนี้
เอาเจเคไม่ได้ไปกับแป้เหรอ
ยังไม่ได้ไป
เอาแป้อยู่ไหน
พี่แป๊ะบอกเตรียมของอะไรอยู่
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปเลย
อาเมข้าวมายัง อาเม เจเคเรียกพี่เมย์หน่อย
พี่เมย์ครับ
ข้าวมายัง ข้าวอ่ะมายัง
มันแพงกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวก็มา
มันงุนเห็นมันงุนหงิดเลย ไม่งุนหงิดอะไรวะ
เริ่มหงุดหงิดเลย
มันงุนหงิด อาเม แค่สั่งข้าวมันงุนหงิดอะไรอ่ะเฮ้ย มึงเป็นไรเนี่ย เม่นมึงมาเหรอ ผมสั่งข้าวคุณกูสั่งเองก็ได้วะ
จะได้กินน้ำลำไยหนูไหมวันนี้
สรุปสั่งยังเนี่ยมึงจะได้สั่งเองไงประเด็นอะ เราไปคุยกับมันดิ มันเป็นบ้าเหรอ อาเมสั่งข้าวหรือยัง สั่งข้าวหรือยัง เป็นไร ไม่พอใจอะไรปกติต้องพูดถ้าไม่พูดไม่รู้ เมื่อกี้ก็หัวเราะเป็นไร อ่ะบอกมาเป็นไรเนี่ยเป็นไรเป็นอะไร
อะไรวะ
ใส่หัวคืออะไร คำถามคือมันเป็นเป็นไรเนี่ย มันแกล้งพี่ใช่ไหม
คืออะไร
บอก
บอกด้วย คำถามคือได้สั่งข้าวให้หรือยัง
เอาก็บอก เจ เค ไปแล้วไงว่าสั่งแล้ว
สั่งจากจังหวัดไหนชั่วโมงครึ่ง
ขอนแก่นเนี่ยเลย
แล้วมันไปตัดคอไก่แล้วก็ไปถลกหนังเหรอ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งอ่ะ กะเพราไก่กะเพราพี่ปูมายังกะเพราหมูกรอบ
โอ้ปุ๊ไม่รอแล้วไม่น่าไม่น่าจะได้กินแล้วกูหิว
เอาก็มัน
เอ้าสรุปสั่งยังถ้ายังไม่สั่งเดี๋ยวจะไปสั่งเอง
เออสั่งแล้ว
มีไก่กูอีกแล้ว อะไรนะ
เอาก็สั่งแล้ว
โอ้
สรุปสั่งหรือยังเอาจริงๆ
ว่าไงว่าไง
ขอดูหน่อยโทรศัพท์อะ ไหนเข้าแก๊ปซิเข้าแพนด้าเข้าอะไรซิที่สั่งอะ ไหน ไหน วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้ยี่สิบสี่ อันนี้มันยี่สิบสาม ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองทุ่มสี่สิบห้านาที สั่งตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
ไม่
ไม่อะไร
เขายกเลิกเปล่าพี่ปูดูดิ
บอส พี่ปุ๊ พี่ปุ๊พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์สั่งข้าวให้โอวันนี้มันวันที่ยี่สิบสี่แต่อันนี้มันยี่สิบสามพี่เมย์สั่งเอ้ยอันนี้อันนี้ยี่สิบสามอันนี้ยี่สิบสี่
ค่ะ
พี่เมย์สั่งข้าวให้ผมตั้งแต่เมื่อวานรู้ก่อนการเหรอว่าอูจะมาสั่ง ฮะ
ไม่รู้
รู้แต่เมื่อคืนได้ยังไง
อะไรอูเท้าซีอะไรนักหนาล่ะก็สั่งไปแล้วไง
เฮ้ย เสาสีด้วย
แย่แล้ว
สามหาว
แย่แล้ว
กี่หาวดีลูก
นี่เจ้ากล้าบอกว่าซีโอเซาซีอย่างนั้นเหรอ
หาวเดียวก็น่าจะพอแล้วแหละดูทรง
เสาสีอย่างนั้นเหรอ เจ้าบอกว่าว้าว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 เจ้าบังอาจมาแต่นิ้วโป้งข้า หนึ่งหาว กี่หาวลูก
หาวเดียวก็น่าจะพอแล้ว
หนึ่งหาว เอาเมย์เป็นไรแกล้งเมินเหรอ
ไม่ไม่ได้แกล้งเมินก็สั่งไปแล้วสั่งข้าวไปแล้วอูก็เซาซีอะไรนักหนา
อ๋อ ซ่อนกล้องไว้ตรงไหน ซ่อนกล้องไว้ตรงไหนคำถาม
ไม่อามีไม่ได้เนียนขนาดนั้นที่จะตั้งกล่อง
แล้วเป็นปัญหาอะไรทำไมถึงต้องเงียบใส่ อ่างั้นลองบอกมา อ่าสรุปจะสั่งให้ไหมหรือไปสั่งเองทั้งนั้นน่ะ
ให้บอสสั่งให้ก็ได้
ไหนมองหน้าดิมองหน้าดิอ่านมาเนี่ยพี่ปุ๊มองหน้ามันดิมองหน้าอะเอาแบบตอบตรงๆเลยนะเป็นไรไหม ตอบสิ
ไม่ได้เป็น
แล้วทำไมถึงต้องหน้าบึ้ง
ก็มีหน้าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่ปูปกติเนาะ
รู้ปกติเหรอ
อืมปกติก็หน้าอย่าง
บินใหญ่
ไม่บิน
ไม่
ลองบินดูลองบินแบบปกติบิน
ด้วย
เอออะไรอย่างเงี้ยอะไรยืนขึ้น เออ สรุปจะสั่งข้าวให้ไหมเนี่ย
สั่งเดี๋ยวสั่งให้
หรือจะให้สั่งเอง
สั่งเองก็ได้
ให้อูสั่งเองใช่ไหม
อูสั่งเองก็ได้ให้
โอเค
ให้ลูกสั่งให้
แล้วซ่อนกล้องไว้ตอนไหน
ไม่ได้ซ่อน มึงคงไปอะไรพวกนี้ก็ไม่มีหรอก
บูบูก็ไม่มี
อามีไม่ไม่คิดลึกอะไรขนาดนั้นหรอกแล้วซ่อนกล้องอะไร
เออ
พี่กรณ์ถามว่าอะไรของพี่เมย์วะ
ใช่
ทำไม
พี่เมย์เป็นเมนเหรอ
ตึงตึงเปียะ ตึงเปียะ
ไม่ได้เป็น
สรุปอูสั่งเองนะอย่าสั่งซ้อนกันนะ
ได้
สารภาพมา เจ้ารู้อะไร
ไม่หนูไม่รู้อะไรเลย
สารภาพมาว่าเจ้ารู้อะไร กระซิบก็ได้เร็วๆ
มันจะดีเหรอป๊าป๊า
กระซิบ เออบอกมาเลย
มัน
มามีมามีติดสินบนอะไร
มัน
เอางี้ ถ้าบอกป๊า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 เลี้ยง เลี้ยงเอสบาร์บีคิวคืนนี้ กระซิบมา
มันเป็นสิ่งมันมันมันไม่ดี ป๊าป๊ามามีแกล้งเมินป๊าป๊า
ไม่บอกก็รู้ งงเลยดิมึงอยู่ดีๆไปถามแม่อะงงอะเขาหงุดหงิดอะไรอะงงนี่
อยู่ดีๆก็โดนดุเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นว่าเราถ่าย โอเคได้เวลาแกล้งกลับแล้วสินะ
แล้วหนูจะไม่โดนอะไรเหรอ
แป๊บเดียวนะไม่เป็นไรหรอก ก็มันไม่เนียนเองมันไม่เกี่ยวกับหนูมันไม่เนียนมันหัวเราะอยู่เลยเอานะ <coughs> อาเม ไอยอดไฮเอ็นชากับไฮโยเจลลี่อะ
อืม
ยอดไฮเอ็นชา
ไม่
สรุปยัง
สรุปไปแล้วนิดนึง
ทำไมต้องพูดเย็นชาด้วยถามเนี่ยอยากรู้
อะไร
ถามว่าแบบเนี่ยเวลาคุยด้วยทำไมต้องพูดเย็นชาด้วยอยากรู้แค่นี้เอง ฮะ เขาถามนะเนี่ย พี่ปุ๊พี่ปุ๊อุ้มน้องฟองไปหน่อยเดี๋ยวน้องฟองกลัวไหนสรุปมาดิยังไง ให้เอ็นชาขายได้เท่าไหร่ยังไงบ้างขายดีไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ขายได้ สามร้อยกว่าแก้วเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ยอดมันก็เลยตกไปนิดนึง
สามร้อยกว่าแก้ววันละเหรอ
ไม่ใช่วันละร้อยกว่าแก้ว
แล้วไอ้สามร้อยคืออะไร
ก็เลยสามพัน
อะไรคือสามพันอะไรมาสามร้อยจะมาร้อยจะพันอะไรกันแน่
เอ้ยสามพันกว่าแก้วรวมอ่ะ
ฮะ
รวมมาสามพันกว่าแก้วก็เดือน วันวันหนึ่งก็ร้อยกว่าแก้ว แล้วก็ไฮโยก็ตกวันละสองร้อยกว่าห่อ
วันละสองร้อยกว่าห่อเองเหรอ
ใช่
ปกติมันขายได้ว่าสี่ห้าร้อยห่อมันเกิดจากอะไรไม่แล้วสรุปยอดอ่ะหมายถึงว่าวันละสองร้อยห่อแสดงว่าไฮโอเจลลี่สาขาหนึ่งสองร้อยห่อตอนนี้มันมีสามสาขามันก็ต้องวันละหกร้อยห่อหกร้อยห่อหกร้อยคูณสิบโอ้วันละพันเดือนละพันแปดร้อยห่อดิอย่างนั้นนะใช่ไหมแล้วทำไมไม่ทำสรุปมาให้ทีเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะทำให้ทำทีละอย่าง
ไม่อูตัดงานอูขอข้าวกินแล้วพี่เมย์มาเล่นอะไรตอนเนี้ยกล้องอยู่ไหนถามว่ากล้องอยู่ไหนก็ไม่บอก
มันไม่มีกล้อง
เอ้า แล้วอูถามว่าข้าวอูจะกินอะไรแล้วให้มาสรุปไงตัดต่อกูต้องตัดคิดงานก็ต้องคิดมันเยอะ
เอาก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าข้าวสั่งแล้วอ่ะ
แล้วไหนข้าวมันสองชั่วโมงเนี่ย
ก็ไม่มี แก๊ปมันยกเลิกเปล่า
ยกเลิกอะไรมึงไม่สั่งให้เนี่ยอาเม แล้วมาบึ้งใส่สรุปยังไงยืนขึ้น ยืน ยกมือขึ้น สองมือดิ เป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไร
มาสารภาพมาเร็วๆ
ไม่ได้เป็นอะไร
เล่นกับระบบเหรอ
ไม่พี่ก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ
รู้ไหมนี่มันระบบอะไร
หมาท่านเหรอ
ระบบการทำงาน หันมาซ้ายหัน ขัดขืนโดนตี สรุปเป็นไรสารภาพ
ไม่ได้เป็นอะไร
ซ่อนกล้องไว้ตรงไหนชี้
ไม่ได้ซ่อนไม่มีกล้องไม่ได้ถ่ายอะไรเลยวันนี้วันนี้ก็นั่งสรุปงานให้อู
แล้วทำไมคุยด้วยไม่คุย
ไม่อยากคุยไม่มีอารมณ์
ทำไมไม่มีอารมณ์ มันต้องรออารมณ์ก่อนเหรอก่อนคุยกับคนนะฮะตอบมาสิ ขำขำเลย ขำนี่ นี่คือกล้องของข้า ข้าวขำ กล้องของเจ้าอยู่ที่ไหน ชี้ ชี้ไป
นู่น
นั่นไง โอ้โห ไม่เนียนนี่หว่า มันก็เนียนเหมือนกันนี่หว่า อะไรดูแค่นี้ธรรมดานะจ่อยทำไมใครบอกข้ารู้ไหม
ใคร
ยิ้มเลยยิ้มก่อน จะร้องไห้เหรอ
จะร้องไห้
เป็นไร
ดู
เอามือลงสิอะไรดูนี่เนียนแล้วมาเลย พี่ kot green บอลเยลโล่แค่เขาแล้วมาร้องไห้เองคืออะไร
อเมริกาแกอูมันเดอูมาด่าพี่อ่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ
อ๋อตั้งใจถ่ายคลิปเฉยๆเหรอ อ๋ออุตส่าห์ตั้งกล้องไว้ตรงนี้เหรอ
เสียงดังใส่อ่ะ
เอ้า สาม ข้าเดินทางมาจากแคว้นหูตึงน่ะข้าเลยต้องพูดเสียงดังแต่คนที่บอกข่าวสารนี้กับข้าเจ้ารู้ไหมว่าคือใคร
มีคนเดียวที่รู้
ใคร
ลูก
มามีหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ เอาก่อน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 
เลือดดูมามี
ป๊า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 จะดูมามี
มาดูที่อะไรมึงถ่ายเองมึงร้องไห้เองคืออะไรวะ อะไร
ไม่
เป็นอะไรสามหาว
ไม่ถ่ายแล้วไม่จบคลิปไม่ทำอะไรแล้ว
อ่าเช็ดเช็ดเช็ดนี่เช็ดเช็ดนี่นี่
อาเจ็ดอันนี้เจ็ด
เอา
โอ้เป็นตอนเลือดตนบักน้อยๆของหนู
เอา ไม่มังเลือดตน
ลูกไม่บอกทำไมอ่ะ
ลูกบอกทำไมวะ
ถ่ายไม่สำเร็จเลย
เพื่อเอสบาร์บีคิวบอกไป
ใช่เพื่อ S บาร์บีคิว ป๊าป๊าบอกว่าถ้าบอกมาเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปกิน เอ เอส บี บี คิว
ไม่อัตตัญญู
ไม่อากตัญญูก็แสดงว่ากตัญญูสิ
โอ้มาอัตตัญญู
ลูกลูกขอโทษ
แต่เกมเขาแต่เขาทำร้องไห้อ่ะ
อาเมไม่เนียนน่ะก็อาเมหลุดขำอูก็รู้ไง
โอ้มาเป็นอย่าง
เอาทำให้ตลกอ่ะ
เอ้า ใครจะรู้ว่าแกล้งอยู่วันหลังก็เตรียมสิวันหลังก็บอกให้โอโมโหก็เดินมาโมโหให้ไง
อุตส่าห์ตั้งกล้องไว้ไกลๆอ่ะ
ใกล้อะไรอยู่แค่เนี้ยหลังถุงเนี่ย
หลังสูง
เพราะแต่เนียนอยู่นะหลังถุงเนี่ยเออมองอย่างนี้เนียนวะ
เอ้ยไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะตรงเนี้ย
ยิ้มไหม วันนี้ใครชนะ
อืมอู้
อาอุยชนะ
แกล้งไม่สำเร็จเลย
ครั้งหน้าเอาใหม่นะ
เออครั้งหน้าจะซ่อนกล้องไว้บนเพดานเลย
โอ้
มันไม่เกี่ยวกับกล้องมันเกี่ยวกับการแสดงของอเมมันไม่เนียน
โหดร้ายเกิน
โอ้ปกติอามีเป็นคนร่าเริงใช่ไหม
แล้วไปดู เจเคทำไม
อามีไม่เหงา
โอ้ยเอ็นดูมากเลย
มาถามว่าพี่ข้าพี่อู๋ได้ยังนะโดนดุ
น่าจะ
โอเค จบคลิปสินะ
สุดท้ายนี้ก็แกเอาไม่สำเร็จบอลลูกสาวเยอะนะ
ไม่ไม่ใช่ใครใครใครป๊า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 มามีแกล้งเมินป๊าป๊า ใครไปบอก
ลูกเลยไปบอกความลับกับป้าทำไมอ่ะ
ไม่ก็ป๊าป๊าบอกว่าไปกินแค่บาร์บีคิวไง
ลูกให้เขาห้องกินนะ
ใช่
แต่ว่าสุดท้ายนี้เมย์อยากจะฝากแน็กแจ็คขนมถั่วลันเต้าอมกรอบรสดั้งเดิม
ซองสีเหลือง
อร่อยกรอบมัน
และยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟสไปซี่ซองสีน้ำเงิน
รสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มและรสอื่นๆอีกมากมายแน็กแจ็คไม่ว่ารสชาติไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสชาติเลยแน็กแจ็คขนมดีของคนดีสำหรับวันนี้ลูกไปเลยไปกินเอ็กบาร์บีคิวเลย ไม่สำเร็จเลยไว้รอคราวหน้าแล้วกันนะอือ